สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ไม่ต้องการจะฟังการเกริ่นเกริ่นนำของกิ่งฟ้าก่อนที่จะเริ่มในการทำนายดวงสามารถเเลื่อนไปนาทีที่กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ เพราะว่ากิ่งฟ้าจะบอกเลยว่านาทีเท่าไหร่ที่เริ่มในการทำนายดวง แต่กิ่งฟ้าจำเป็นจะต้อง เกริ่นก่อนเออชี้แจงหลาย ๆ อย่างก่อนที่จะเริ่มคลิปนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยชื่อว่า เรื่องใหญ่เรื่องเซอร์ไพรส์ครั้งสำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน สิบเอ็ด วันนี้ปกติแล้วคุณก็จะเห็นเป็นแบบพวกเปียคาพิกสโตนหรือ เค เอฟ is Extra ถูกต้องไหมคะ แต่กิ่งฟ้าอยากเพิ่มความพิเศษตรงที่ว่า ทำนายหัวข้อเดียวกัน แต่แบ่งแยกเป็นตามราศีแต่ละคลิปแยกเอาไว้ชัดเจนเลยนะคะเพื่อแบบเขาเรียกว่า คุณจะได้ดูได้ลึกซึ้งมากขึ้น แต่สำหรับดวงรายเดือนยังคงมีต่อไปไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คิดว่าคุณหลาย ๆ ท่านคงได้ดูเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ หรือท่านใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็ยินดีต้อนรับมาก ๆ นะคะ แล้วก็รวมถึงขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของคลิปพระคาถาเงินล้าน คลิปพระคาถาเงินล้านเนี่ย กิ่งฟ้าได้มีการปิด private ไปชั่วคราวนะคะ ก็คือซ่อนเอาไว้ชั่วคราว เนื่องจากมีคนไม่ดี ละเมิดลิขสิทธิ์หรือว่านำเสียงของกิ่งฟ้าไปใช้ในทางที่ผิดมหันต์มากๆนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่กิ่งฟ้าแบบไม่โอเค แล้วก็รวมถึงมันไม่ใช่จุดประสงค์ที่กิ่งฟ้าทำคลิปอันนั้นขึ้นมา ที่คุณเอาไปละเมิดไปทำในทางที่ผิดนะคะ กิ่งฟ้าจึงมีการดำเนิน คดีความตามกฎหมายอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าใจพร้อมทุกอย่างพร้อมเมื่อไหร่จะค่อยกลับมาเปิดขอไม่บอกกำหนดว่าจะกลับมาเปิดเมื่อไหร่นะคะ ขอแบบ คือไม่มีกำหนดที่จะกลับมาเปิดในช่วงนี้นะคะ ยังไงก็หลาย ๆ ท่านที่อยากฟังนะคะ ก็สามารถไปฟังคลิปเสียงของหลวงพ่อโดยตรงตาม YouTube ต่าง ๆ ได้เลยนะคะ กิ่งฟ้าต้องขออภัยเป็นอย่างสูงด้วยมันเป็นเหตุแบบสุดวิสัยไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้น แต่มันเกิดไปแล้วก็แก้ไขโดยวิธีการนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าทุกอย่างโอเค ก็เดี๋ยวจะมาแจ้งว่าเปิดเมื่อไหร่นะคะ เพราะว่าคนถามหากิ่งฟ้าหน้าไมค์หลังไมค์คือเยอะมากจริง ๆ กิ่งฟ้าคิดว่าทำคลิปตรงนี้เป็นการตอบให้กับทุกท่านนะคะเอ่อแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะเรียกว่า general reading ทำนายโดยภาพรวมคือโดยกว้างนะคะ คือแล้วแต่ไพ่จะบอกฉะนั้นขอทุกท่านดูอย่างมีสติ อย่านำไปงมงายนะคะ เพราะสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ฉะนั้นดูตรงนี้เนี่ยเพื่อแบบเป็นกำลังใจมารับพลังงานด้านดีๆ แล้วก็มาดูเป็นแนวทางรวมถึงถ้ามีอะไรที่กิ่งฟ้าจะต้องเตือน กิ่งฟ้าก็จะเตือนเตือนให้ทุกท่านอย่างมีสติให้นะคะ แล้วก็สุดท้ายแล้วกิ่งฟ้าขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับหลาย ๆ ท่านที่ส่งกำลังใจมาให้กิ่งฟ้าหน้าไมค์หลังไมค์นะคะ หลายๆท่านอาจจะทราบว่ากิ่งฟ้าเพิ่งได้รับการผ่าตัดเพื่อรักษาโรคประจำตัวที่กิ่งฟ้าเป็นอยู่นะคะมันเลยทำให้ทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นลุคนี้บางคนอาจจะคนนี้คือใครอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือกิ่งฟ้าเองนั่นแหละคือตัดผมให้มันสั้นลงเพราะเนื่องจากมีอาการผมร่วงหลังจากผ่าตัดเป็นเรื่องปกตินะคะของการรักษาโรคชนิดนี้นะคะอ่าแล้วก็น้ำหนักอาจจะดูดูดูลงไปหน่อยนะคะประมาณนี้แต่ก็คิดว่าคงจะลงเรื่อยๆเพราะว่ามันก็เป็นการรักษาโรคที่ดีที่สุดแล้วนะคะกิ่งฟ้าก็มีการควบคุมอาหารฉะนั้นทุกท่านอย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะอ่าอย่าทำแบบกิ่งฟ้าแล้วก็แต่กิ่งฟ้าเนื่องจากมันมีแบบเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วแต่ทุนเดิมแล้วก็มันเพิ่มพูนจากอาหารการกินฉะนั้นอยากให้ทุกท่านอ่าแล้วมาระวังในเรื่องอาหารการกินด้วยเช่นเดียวกันพยายามทานอาหารที่เป็นประโยชน์นะคะด้วยความปรารถนาดีและเป็นห่วงนะคะอ่าตอนนี้นะคะเพื่อไม่การเสียเวลากิ่งฟ้าคิดว่าเราไปรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะสำหรับชาวราศีธนูนะคะเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายในระยะเวลา สิบเอ็ด วันนี้นะคะเป็น timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะแล้วก็อ่านแล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะเรามาร่วมลุ้นเลยดีกว่านะคะอ่า ราศีธนู Inner knowing Priorities Belonging Three of Cups Nine of Cups Five of Wands Ten of Wands The Empress Six of Swords The Hermit Six of Pentacles Page of Wands The Moon Three of Swords King of Wands ต้องขออภัยด้วยนะคะมันอาจจะมีเสียงวิหวอนิดนึงนะเพราะว่ากิ่งฟ้าอยู่ติดถนนมันน่าจะเสียงเข้ามาในไมค์เพราะว่าเสียงตรงนี้ดังมากเลยนะคะโอเคค่ะอ่ะเรามาทำนายกันเลยดีกว่านะคะสำหรับชาวราศีธนูช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าคุณต้องนิ่งขึ้นให้มากขึ้นกว่านี้อาจจะเป็นคำเตือนก็ได้แต่บางท่านอาจจะแปลว่าอีกมุมหนึ่งก็คือคุณอาจจะมีความนิ่งขึ้นในความรู้สึกก็ได้หรือเติบโตไปอีกขั้นหรือว่ารู้สึกมีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นได้นะคะแต่พลังงานมันขึ้นในแนวว่าอะไรที่มันเป็นของคุณมันก็จะเป็นของคุณโดยหลีกเลี่ยงไม่พ้นคือมันจะมันก็จะเป็นของคุณอะอ่าแล้วก็คุณอาจจะได้สิ่งที่คุณปรารถนาหรือตั้งใจมาโดยตลอดหรือว่าคุณตั้งใจกระทำความดีหรือตั้งใจเพียรพยายามในการทำงานการอ่านหนังสือการเรียนอะไรเงี้ยเหมือนประสบความสำเร็จในหลายๆประการมากๆมาจากความเพียรพยายามความตั้งใจของตัวคุณเองบางท่านอาจจะมีการละวางการจบจากบางสิ่งบางอย่างบางคนถ้าเพิ่งอกหักเพิ่งเสียใจใช้เวลาในการฮีลจิตใจเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะทุกอย่างมันเหมือนอยู่ที่กาลเวลาค่ะมันมันมันจะค่อยๆดีขึ้นพัฒนาขึ้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะแต่คุณเนี่ยเป็นคนที่เก่งมีความสามารถมากๆนะคะเอ่อเนื่องจากพลังงานมันขึ้นในแนวว่าคุณทำอะไรก็ค่อนข้างไปได้ดีด้วยความที่บางทีเรากลัวการทำผิดพลาดมันเลยทำให้เรามีความกลัวหรือว่ามีความไม่มั่นใจอะไรบางอย่างทั้งๆที่จริงๆเราทำได้นะคะฉะนั้นได้บอกว่า ขอให้คุณทำเต็มที่ลุยกับมันให้เต็มที่เลยกิ่งฟ้าขอเป็นกำลังใจให้คุณมากๆนะคะไม่ว่าคุณจะได้ผลมาออกมาดีหรือไม่ดีแต่สุดท้ายถ้าเราทำเต็มที่อ่ะกิ่งฟ้าเชื่อว่าผลมันจะออกมาดีอย่างแน่นอนนะคะแต่มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาเท่านั้นเองแต่พลังงานมันขึ้นว่าอะไรที่มันไม่ดีมันปัดเป่าออกไปมันกำลังจะออกไปจากชีวิตของคุณอยู่ เรื่องการเรียนการศึกษาพลังงานเนี้ยไพ่ขึ้นประสบความสำเร็จนะค่อนข้างเด่นเรื่องการเรียนการศึกษาเรื่องบริวารเรื่องเพื่อนฝูงจะค่อนข้างดี connection ต่างๆก็ได้แต่เนี่ยไพ่ขึ้นอาการเบื่อหน่ายไปพักผ่อนบ้างเพราะไพ่มันขึ้นแบบมีความเบื่อในเบื่อหน่ายหรือว่า burn out หรือรู้สึกว่าฉันทำอะไรซ้ำๆจำเจฉันอยากทำอะไรใหม่ๆก็เป็นได้ฉะนั้นเลยบอกว่าขอให้คุณเองอะค่ะออกไปหากิจกรรมใหม่ๆออกไปพบปะผู้คนใหม่ๆเดี๋ยวมันจะดีขึ้นแต่เดี๋ยวคุณจะมีหนทางในการแก้ไขปัญหาทุกอย่างในชีวิตที่เข้ามาแน่นอนพลังงานขึ้นดีใจกิ่งฟ้ามองว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ข่าวดีหรือได้ เงินทองนะคะมาจากความสามารถหรืออยู่ดีก็มีคนมอบเงินมาให้มาจากมรดกตกทอดครอบครัวหรือว่ามีคนแบบคล้ายๆเป็นสายเปย์ให้กับเราก็ได้แต่จะบอกว่าเราไปเปย์เขาก็ได้นะ <laughs> แต่พลังงานมันขึ้นว่าเหมือนอะไรที่มันเป็นของเรามันจะได้มันมามันเหมือนแบบของล้ำค่าของมีค่าข่าวดีพลังงานเรื่องความสังสรรค์หรืออะไรที่แบบเป็นแบบงานรื่นเริงงานสิริมงคลน่ะมันจะเหมือนแบบเข้ามาหาเป็นของคุณแล้วไพ่ขึ้นงานใหญ่อ่าบางคนอาจจะมีโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์ครั้งสำคัญงานอาจจะวิ่งเข้าชนหรือว่าลูกค้าตกลง confirm เรื่องงานของคุณก็เป็นได้นะคะแต่บางสิ่งบางอย่างนะคะที่คุณกำลังรออยู่มันกำลังที่จะแบบไม่ต้องรอแล้วมันกำลังยุติการรอแล้วและคุณกำลังจะได้สิ่งนั้นนะคะคุณจะได้คำตอบกับสิ่งนั้นว่าฉันจะไปต่อหรือว่าหยุดอยู่แค่นี้ดีนะคะช่วงนี้หาเวลาพักผ่อนบ้างเนี่ยไพ่ขึ้นหลายรอบราศีธนูพักผ่อนบ้างก็ดีนะคะโอ้แล้วไพ่ขึ้นดีในเรื่องการหาเงินหาทองช่วยไพ่ไพ่ขึ้นแบบขึ้นอภิมหาเศรษฐีเลยไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอนะคะพูดมาหลายคลิปแล้ว <laughs> เนี่ยไพ่อภิมหาเศรษฐีนะคะช่วงนี้เราบอกว่าคุณจะทำเงินได้เก่งคุณจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์มันน่าจะมาจากงานใหญ่ของคุณเนี่ยแหละเนี่ยโปรเจกต์ครั้งสำคัญโปรเจกต์ใหญ่หรือบางคนอาจจะคิดทำการตลาดใหม่ในเรื่องธุรกิจของคุณก็ได้หรือบางคนอาจจะทำงานที่เป็นงานงานประจำอยู่แล้วเนี่ยแต่งานประจำของคุณบางคนอาจจะมีการแบบได้อีกงานนึงเพิ่มเติมได้เงินพิเศษได้ค่าคอมมิชชั่นหรือว่าปรับเปลี่ยนตำแหน่งสูงขึ้นหน้าที่รับผิดชอบเพิ่มมากยิ่งขึ้นย้ายเปลี่ยนแผนกสาขาหรือไปทำงานที่ใหม่ออกจากงานที่เดิมไปทำงานที่ใหม่ก็เป็นได้นะคะแต่ช่วงนี้ก็คือยังมีคำเตือนอยู่อย่าอย่าให้ใครหยิบยืมตังค์อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครอย่าให้ใครเอาตังค์เราไปสุ่มสี่สุ่มห้าได้อะค่ะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอะบอกไว้เลยนะคะแล้วก็ช่วงนี้เรื่องความรักขอขึ้นเป็นคำเตือนคำเตือนเลยนะตัวใหญ่ๆเลยว่าอย่าไปพัวพันกับคนที่มีเจ้าของ แล้วก็ ช่วงนี้เนี่ย คนที่เข้ามา เอ่อถ้าพูดตรงๆเลยนะอยากให้อยู่โสดมากกว่าในช่วงระยะเวลาช่วงนี้นะคะถ้าใครเข้ามาก็ตามแต่คุยขำๆได้แต่อย่าไปจริงจังแต่ถ้าเขารู้แล้วเขามีเจ้าของยังจะไปต่อวิบากกรรมเข้าหาตัวคุณเองแน่นอนอย่าหาทำอย่าหาทำอะไรที่เป็นวิบากกรรมบางทีวิบากกรรมเรื่องความรักแต่ไปตกเรื่องที่คุณต้องการมากที่สุดคือเรื่องเงินก็ได้สมมติบางคนไม่เชื่อเรื่องกรรมเดี๋ยวมันบางทีแบบว่าฉันนอกใจก็ยังไม่เห็นโดนใครนอกใจกลับเลยอะไรเงี้ยอู้ no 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 วิบากกรรมหรือกฎแห่งกรรมมีจริง คุณอาจจะไปโดนเรื่องอื่นที่คุณต้องการเหมือนชีวิตของคุณมันพุ่งทะยานอยู่มัน drop อย่างนี้ได้เลยนะจากการที่แบบบางทีกรรมมันเพิ่งมาเล่นงานคุณตอนนั้นน่ะเราไม่รู้เมื่อไหร่ได้แต่ช้าหรือเร็วเราก็ต้องโดนอยู่ดีไม่ว่าช้าหรือเร็วนะคะกิ่งฟ้าก็บอกเสมอฉะนั้นเลยบอกว่าเรามาระวังในเรื่องไปพัวพันกับคนที่มีเจ้าของหรือว่าคนคนนั้นเนี่ยเข้ามาหลอกลวงอะไรเราหรือเปล่าหรือเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราหรือเปล่าช่วงนี้บอกอยู่โสดสวยๆหล่อๆไปก่อนเพราะว่าคุณกำลังจะทำเงินได้ดีเป็นอภิมหาเศรษฐีย้ำคำนี้ฉันจะใครใครจะเป็นเศรษฐีคะฉันนะสิฉันนะสิเอารวยไปก่อนพอรวยปุ๊บเดี๋ยวอย่างอื่นมันตามเข้ามาโอเครู้เรื่องนะ <laughs> ไม่มีงานไม่มีเงินลำบากกว่านะคะทุกคนนะคะฉะนั้นช่วงนี้เราบอกว่า อยู่โสดไปก่อนนะคะแต่ถ้ามองในในเชิงคำว่าเราคุยกับใครสักคนหนึ่งมานานแต่รู้สึกว่าตัวเราเองลึกๆยังไม่เปิดใจจงเปิดใจคุณอาจจะได้แฟนสูงนะคะอาจจะได้แฟนสูงถ้าเราแบบมีการคุยเหมือนเป็นเพื่อนคุยกันพัฒนาแบบคุยกันมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วแบบให้เปิดใจยอมรับในตัวเขาก็ได้หรือว่าแบบ ตกลงปรงใจในตัวเขาก็ได้แบบลอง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 แบบพบดูอะไรเงี้ยก็ได้มีโอกาสที่บางท่านอาจจะได้แฟนในกรณีบางคนอาจจะคุยกันมาอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าใครที่แบบรู้ตัวเองว่ากำลังกระทำผิดถอยออกมาให้ไวเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ช่วงนี้พอย้อนกลับไปในเรื่องของคำว่าการทำงานหรือเรื่องต่างๆเนี่ยคุณจะมีความเป็นผู้นำหรือสภาวะความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงอยู่แล้วค่อนข้างโคกับไพ่คำว่า priorities นะคะคือแบบมาอันดับหนึ่งอันดับต้นคุณจะรู้ว่าอะไรควรทำก่อนทำหลังก็คือคุณมีสภาวะของความเป็นผู้นำค่อนข้างสูงหรือว่าบางคนที่แบบต้องไป present งานหน้าห้องหรือทำอะไรช่วงนี้คือค่อนข้างที่จะได้รับคำชื่นชมชื่นชอบเยอะนะคะคืออาจจะแบบมีสิ่งที่น่าภาคภูมิใจเกิดขึ้นกับคุณได้แล้วไพ่ขึ้นรู้สึกดีช่วงนี้เราบอกว่าคุณจะมีอะไรบางอย่างมาเติมเต็มในชีวิตของคุณอาจจะแบบเป็นเงินมาเติมเต็มก็ได้ครอบเข้าใจกับครอบครัวมากยิ่งขึ้นบางคนอาจจะมีบุตรมีลูกหรืออาจจะมีน้องหมาน้องแมวสรรพสัตว์เลี้ยงก็ได้ที่มาเติมเต็มทำให้คุณรู้สึกดีมากยิ่งขึ้นช่วงนี้การสร้างรายได้ของคุณค่อนข้างดีด้วยเช่นเดียวกันคุณจะมีชีวิตชีวามากขึ้นคุณบางคนเนี่ยอาจจะแปลว่าไปท่องเที่ยวไปทำอะไรทำให้เราแบบเปิดหูเปิดตามีความสุขไปอยู่กับธรรมชาติมันดีมากยิ่งขึ้นเรื่องการสื่อสารการเจรจาของคุณก็ค่อนข้างโดดเด่นถ้าพูดดีเข้าตัวพูดดีก็มีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองนะคะแต่แค่ว่าช่วงนี้อาจจะต้องปาดเหงื่อเหนื่อยนิดนึงแต่มันจะได้ดีนะคะจะไม่เสียไม่เสียแรงเปล่าแน่นอนนะคะถ้าสมมุติว่าช่วงนี้ใครทำอาชีพที่อาจจะเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นสื่อออนไลน์ต่างๆช่วงนี้ค่อนข้างดีเพราะไพ่ขึ้นระหว่างประเทศนะคะแต่เรื่องสุขภาพน่าเป็นห่วงนิดหน่อยนิดหน่อยนะคะบางคนอาจจะน้ำหนักขึ้นหรือว่าโรคที่เกี่ยวกับเรื่องการที่พักผ่อนไม่เพียงพอหรือว่าบางทีบางคนดื่มน้ำไม่เพียงพอหรือพวกไตพวกเบาหวานคอเลสเตอรอลระวังนิดนึงไปตรวจสุขภาพประจำปีนิดนึงนะราศีธนูเพราะว่าเนี่ยไพ่ขึ้นว่าเรามาระวังเรื่องการรักษาอาการต่างๆหรือบางคนอาจจะเป็นโรคประจำตัวต่างๆต้องระวังนิดนึงไปตรวจนิดนึงนะใครที่ทำอาชีพเป็นฟรีแลนซ์หรืออิสระช่วงนี้จะค่อนข้างดวงขึ้นเป็นพิเศษเลยนะคะแล้วก็ชีวิตของคุณช่วงนี้เนี่ยทุกอย่างจะแบบมีคนยอมรับในศักยภาพและความสามารถของคุณมากยิ่งขึ้นแล้วก็รวมถึงช่วงนี้เนี่ยบางท่านอาจจะแปลว่าอยากไปทำบุญอะไรพวกนี้ถ้าแนะนำนะถ้าคุณจะทำบุญกับอะไรช่วงนี้อยากให้แนะนำทำบุญกับการบริจาคทานต่างๆอย่างเช่นของเสื้อผ้ามือสองที่เรารู้สึกว่าสภาพดีแต่เราแบบไม่ได้ใช้แล้วอ่ะบริจาคไปก็ได้หรือว่า ทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการแบบทำบุญลงทานหรือว่าไปร่วมบุญเกี่ยวกับเรื่องอาหารของกินของบริโภคให้กับคนยากไร้ต่างๆก็จะยิ่งดีหรือข้าวสารอาหารแห้งก็ได้นะคะจะยิ่งดีแล้วเป็นใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้สำหรับชาวราศีธนูนะคะคือกัลยาณมิตรช่วงนี้นะคะถ้าสมมติว่าต้องบอกเลยว่าถ้าใครกำลังคบกับแฟนหรือกับคนรักอยู่แล้วแบบเหมือนเป็นเพื่อนเป็นแฟนเป็นเหมือนแบบคนคุยกันชิลๆสบายๆบอกเลยว่าคบกันได้นานคบกันได้ทนมากๆบางคนอยากแต่งงานมั่นหมายก็มีโอกาสนะคะแต่ถ้าคุณคุยกันแล้วทะเลาะกันมีปัญหากันถ้าไม่รู้จักการแก้ไขปัญหามีโอกาสถึงขั้นเลิกลากันไม่อยากพูดคำนี้นะแต่พลังงานขึ้นเป็นลักษณะนั้นตั้งแต่ต้นอยู่เลยก็คือเรามาระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกันแต่ถ้าใครที่แบบคบกันเหมือนเพื่อนเหมือนแฟนแบบแบบไปเรื่อยๆอะค่ะกิ่งฟ้าพูดเลยว่ามันดีมากๆเนี่ยไพ่ขึ้นแบบรักกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็ช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันกันมากขึ้นแต่กัลยาณมิตรสามารถเป็นในเชิงคำว่าคุณอาจจะมีมิตรภาพมีเพื่อนมีบริวารมีลูกน้องมีเจ้านายมีเพื่อนร่วมงานที่ดีมากยิ่งขึ้นหรือว่าเพื่อนในเชิงกับเพื่อนที่เรากำลังเรียนอยู่มหาลัยที่แบบคอยช่วยเหลือหนุนนำฉะนั้นเป็นใบที่เป็นพลังงานด้านบวกมากๆสำหรับชาวราศีธนูเป็นใบจบให้กับคุณเลยนะคะว่าคุณจะพบเจอกัลยาณมิตรหรือว่าสิ่งดีๆที่จะบังเกิดขึ้นกับคุณอย่าลืมปฏิบัติด้วยนะคะในการสวดมนต์นั่งสมาธิหรือว่าการภาวนาถือศีลบ้างรักษาศีลห้าข้อบ้างจะยิ่งดีสำหรับตัวคุณขอให้คุณมีพลังงานดีๆนะคะตามพลังงานไพ่ที่ขึ้นมาเลยอะไรที่กิ่งฟ้าเตือนก็ให้ระมัดระวังเท่านั้นเองนะคะมีความสุขมากๆนะคะขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องของกิ่งฟ้านะคะสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบ Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากนะคะหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ